ลาเมืองไทย บินอยู่เกาหลีในวัย หกสิบเจ็ด เปิดบ้านม้าอรนภา ไม่สนแม้ตกงานมีเงินใช้จนถึงอายุ หนึ่งร้อย อีกหนึ่งอดีตพิธีกรชื่อดังอย่างม้าอรนภาดาราดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานทั้งเดินแบบ ถ่ายแบบและพิธีกรมากมาย ผ่านจอแก้ว แต่ปัจจุบันเธอได้ห่างหายจากจอแก้วไปนานแล้วกว่า สอง ปีหันมาทำธุรกิจส่วนตัว หลายคนที่คิดถึงต่างติดตามความเคลื่อนไหวได้จากอินสตาแกรมม้าอรนภาล่าสุด ม้าอรนภาโพสต์ภาพขณะไปพักผ่อนหย่อนใจไกลถึงประเทศเกาหลี ที่ระบุข้อความบอกว่าไปพักกระบาลไปทำสวยและบอกว่า มาเกาหลี มื้อแรกจางจางเหมียนเรียกพลังงานท่ามกลางแฟนคลับต่างชมความสวยของเธอและเราก็ต้องรอติดตามความสวยครั้งใหม่ว่าครั้งนี้จะไปทำสวยอะไรกลับมาให้แฟนคลับอึ้งกันและหลังจากไม่มีงานหน้าจอ สาม ปี แต่ชีวิตกลับมีความสุขมากกว่าเดิมไม่อยากให้มองว่าตกอับ เพราะได้ค้นพบการเปลี่ยนแปลงลั่นสิ่งที่เจอก็ไม่ได้แย่ค้นพบว่ามาถูกทางแล้วกับการเป็นแม่ค้าตอนนี้ยุ่งมาก มีสามธุรกิจต้องดูแลลั่นถึงไม่รวยแต่ไม่ขัดสนไม่มีงานในวงการก็อยู่ได้สบายๆชีวิตตอนนี้ดิฉันก็เป็นนักธุรกิจเป็นแม่ค้าค่ะ ส่วนที่คนส่งกำลังใจอยากให้กลับเข้าวงการอีกครั้ง อันนี้มันไม่ได้เป็นการเลือกของดิฉันเองหัวเราะดีมากค่ะ ดิฉันมีความสุขมากดิฉันก็หาทางถูกว่าดิฉันเป็นแม่ค้าได้ถึงไม่มีงานในวงการ ก็อยู่ได้สบายๆยิ่งกว่าสบายค่ะ พอออกมาก็ไม่ได้ติดตามเหมือนตอนที่ดิฉันอ่านข่าวแล้ว ตอนนั้นดิฉันทำหน้าที่อ่านข่าวในรายการ ดิฉันก็ต้องติดตามทุกอย่างรู้ลึกรู้จริงหมดทุกเรื่องราว แต่พอตอนนี้ก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างไม่ให้มันตกเทรนเท่านั้นเอง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ